ต่ายไปไหน ไหนเรียกต่ายมาสิ เรียกต่ายมาสิ เรียกต่ายมากินแมวเลียเร็วๆ มา ไม่ใช่นี่ไง แคะให้ เดี๋ยวแคะให้ แป๊บนึง แป๊บนึงอ่ะ แป๊บนึง อึ๊บ ครับ โอ้ ตาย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  ใจเย็นๆ ฉันยังไม่ได้บีบเลยนะ ใจเย็นสิ ใจเย็น โห ใจเย็น ใจเย็น จะจับกินเองไหมล่ะ จับกินเองไหมอ่ะ จะจับให้ฮะ โอ้โห สูงมาก ทำไมต้องยืนกินสูงๆอ่ะ ทำไมต้องยืน มันต้องยืนเหรอ โอ้โห ทำไมมันต้องยืนอ่ะ อ้าว แล้วฉันจะเอามือไหนบีบให้เธอ กินไปเลย น้องกระต่ายนี่ไป มันแอบหลับอยู่ไหนเนี่ย